ด่วนล่าสุดโค้ชของนิโค คาริโลตอบโต้ซุปเปอร์บอนแล้ว Be careful what you wish for ระวังสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะเจอ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารวงการมวยเรื่องการให้สัมภาษณ์ของซุปเปอร์บอนที่มีต่อนิโค คาริโลจนทำให้โค้ช JP ของนิโค คาริโลนะครับก็ได้ตอบโต้มาแบบนี้นะท่านผู้ชมก็ระวังสิ่งที่คุณอยากจะเจอนะครับก็มันก็จะมีการให้สัมภาษณ์หนึ่งของซุปเปอร์บอนที่พูดถึงนิโค คาริโลนะครับว่านิโค คาริโลเขาง้างหมัดมาแต่ไกลแบบนี้นี่ผมชอบเลย ผมชอบมากๆเลย แถมยังบอกโปรโมเตอร์นะครับว่าจัดให้เขาไปเจอกับนิโค คาริโลหน่อยนะครับซึ่งที่มาที่ไปมันก็เป็นแบบนี้นะครับก็ทำให้โค้ช JP นะครับก็ได้แชร์การให้สัมภาษณ์ของซุปเปอร์บอนแล้วก็ให้คำพูดประมาณนี้นะครับระวังสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะเจอนะครับก็คล้ายๆแบบว่านะคุณคิดว่าเขาอยากเจอแบบคิดว่าเขางานง่ายอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ระวังเอาไว้ ซึ่งคู่นี้ก็เริ่มมีกระแสขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม และก็มีหลายๆคนนะครับอยากให้ซุปเปอร์บอนเจอกับนิโค คาริโลนะครับอย่างเช่นผมก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับยอดวิวก็พุ่งเลยนะท่านผู้ชม นั่นก็เห็นได้ว่านะครับคนส่วนมากนะครับอยากดูคู่นี้นะครับซุปเปอร์บอนปะทะนิโคใครจะชนะนะครับซึ่งเขาอยากดูคู่นี้ก็น่าจะเป็นเพราะซุปเปอร์บอนนะครับได้พูดบอกว่าง้างหมัดแบบนี้ชอบนะครับเรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนิโคหรือว่าแฟนคลับซุปเปอร์บอนนะครับอยากดูคู่นี้มากๆ คู่นี้มันก็มีแค่สองอย่างนะครับก็น็อกสถานเดียวนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะโดนหมัดน็อกหรือว่าโดนเตะก้านคอน็อกก็มารอลุ้นกันนะครับ แล้วเราก็มาลองวิเคราะห์รูปเกมการชกนะครับหลักการแก้เกมอะไรต่างๆนานานะมาพูดถึงคู่นี้ถ้าเจอกันจริงรูปเกมจะมาประมาณไหน ซึ่งฟอร์มการชกของทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าเดือดพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโค คาริโลนะปะทะลูกเลสซี่นะกดลูกเลสซี่เรียบร้อยนะครับนอนกองกับพื้น ส่วนซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับก็โชว์ฝีมือได้แบบน่าทึ่งนะครับชนะโนอิลิแบบไม่เจ็บไม่ปวดอะไรทั้งสิ้นนะครับขาก็ไม่เป๋ด้วยนะครับหน้าก็เนียนกริบก็เรียกได้ว่าฟอร์มของทั้งคู่นี่โหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนิโคและซุปเปอร์บอนนะครับเอามาเจอกันจริงก็น่าดูนะเพราะว่าทั้งคู่ก็อยู่ในรุ่นเดียวกัน และถ้าคู่นี้มาเจอกันก็น่าจะรูปเกมก็น่าจะเป็นแบบนะครับตัวของซุปเปอร์บอนนะสไตล์การชกในมวยไทยของเขาก็จะเป็น ออกอาวุธนะครับก็ไม่ได้ถอยมากแล้วก็ไม่ได้เดินมากนะครับก็อยู่ตรงกลางอยู่ที่กลางใจเอ้นะมันเป็นเพลงแล้วเมื่อคู่ต่อสู้เข้ามาบวกหมัดเขาจะบวกศอกในทันทีนะสำหรับซุปเปอร์บอนสำหรับเกมวงนอกนะครับส่วนมากเขาจะเตะไปที่ calf kick นะครับส่วนมากจะไม่ได้เตะขึ้นสูงนะสำหรับซุปเปอร์บอนแต่ก็จะขึ้นสูงก้านคอมาเป็นบางครั้งบางคราวนะเพราะว่าในกติกามวยไทยนี่มันจับขาได้นะครับซุปเปอร์บอนก็ไม่ได้เตะบ่อยถึงขนาดนั้นนะเวลาเจอกับตะวันฉายหรือว่าเจอกับใครนะครับต้องรอให้คนอื่นเตะมาก่อนแล้วเขาค่อยสวนนะส่วนนิโค คาริโลนะครับในกติกามวยไทยน้ำหนักประมาณนี้นะครับทำให้เขาช้าลงมากๆนะครับสังเกตตอนที่เจอกับลูกเลสซี่นะครับแบกหมัดเหมือนกับที่ซุปเปอร์บอนพูดจริงๆนะครับแบกหมัดไปต่อยการ์ดก็ไม่ได้ตั้งนะครับแบกหมัดไปต่อยอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมเรียกได้ว่านี่มันหลวมมากๆเลยนะท่านผู้ชม แต่ก็ปกติสำหรับสไตล์ของนิโค คาริโลนะเขาใช้เป็นร่างร่างกายเป็นอาวุธหลักของเขานะเพราะว่าตัวของเขาใหญ่ทำให้คู่ต่อสู้กลัวนะครับเวลาเจอนะครับส่วนมากคู่ต่อสู้จะถอยนะไม่ไม่มีใครเดินใส่นิโค คาริโลเลยนะท่านผู้ชม เนื่องจากตัวของเขาใหญ่เกินน้ำหนัก และหมัดที่ออกแต่ละทีนี่เรียกได้ว่าช้าจริงนะครับแต่มันหนักมากๆ ถ้าซุปเปอร์บอนโดนก็อาจจะร่วงได้เลยนะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าทุกครั้งที่นิโค คาริโลชนะยังไม่มีใครยืนครบยกแม้แต่คนเดียวดูนะครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าอัตราปิดเกมนี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อย สิบ ครั้งถ้าชนะเมื่อไหร่เขาจะชนะน็อกทั้งหมด แต่ถ้าซุปเปอร์บอนอยากเอาชนะนิโคคาริโลนะครับก็จะมีอยู่ สอง ลูกนะครับที่ผมแนะนำหนึ่งนะครับเตะก้านคอเลยนะท่านผู้ชมนิโคก็ค่อนข้างที่จะหลวมบ่อยมากๆนะครับในน้ำหนักนี้นะครับเพราะว่าเขาจะแบบหมัดเนี่ยเขาจะอยู่ที่หน้าท้องนะครับก็ไม่ได้ตั้งการ์ดสูง และตัวที่ สอง ก็คือการเตะขานะซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเป็นนักมวยที่เตะหนักนะครับส่วนนิโคคาริโลก็มีบาดแผลที่ขาตั้งแต่โดนน้องโอเตะขามานะโดนใครเจาะยางก็ขาเดี้ยงไปหมดแล้วนะตอนนี้โดนลูกเทสซี่ที่ขาแห้งๆเหี่ยวๆนะเตะยังขาเดี้ยงได้นะถ้าจะเป็นซุปเปอร์บอนก็น่าดูเลยนะท่านผู้ชม
ส่วนตัวของนิโคคาริโลนะถ้าอยากเอาชนะซุปเปอร์บอนก็ขอแค่หมัดเดียวเท่านั้นนะเข้าไปที่ปลายคางอย่างจังๆนะหมัดเดียวนะเพราะว่าจะมาเล่นลูกฝีมือมันสู้ไม่ได้นะท่านผู้ชม มันต้องเล่นลูกมั่วนะถึงจะชนะได้นะนี่ผมก็ไม่ได้มองว่าดูถูกหรืออะไรนะครับเพราะว่าฝีมือมันคนละชั้นจริงๆนะเพราะว่ามวยฝีมือเขาต่อยฝีมือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะท่านผู้ชมถ้าจะมาเล่นฝีมือยังไงก็แพ้ซุปเปอร์บอนนะแต่ก็ขอแค่ซุปเปอร์บอนไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าถ้าซุปเปอร์บอนกลัวยังไงก็แพ้นะครับส่วนมากใครที่กลัวนิโคจะแพ้นะครับเนื่องจากน้ำหนักน้ำหนักขนาดตัวอะไรมันคนละไซส์กันทำให้นักมวยที่ต่อยกับนิโคคาริโลกลัวนะผมมองได้คำเดียวเลยว่าถ้าใครกลัวยังไงก็นอน แต่ก็ถือได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูสุดๆน่าดูมากๆนะครับและเป็นคู่ที่มวยที่ผมอยากให้จัดขึ้นในปีนี้มากๆนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะเป็นศึกเปิดตัวนะครับระหว่างนักมวยปากแจ๋วกับนักมวยที่มาแรงนะ <laughs> ปากแจ๋วก็ไม่รู้นะครับว่าใคร แต่ก็ระวังไว้นะครับนิโคคาริโลไม่ว่าจะเป็นก้านคอหรือขานะครับ ระวังขากับก้านคออย่างเดียวนะเพื่อสองอย่างนี้นะท่านผู้ชม ระวังให้ดีนะครับ การรวมเมื่อไหร่ก็อาจจะนอนได้นะ ก็ไม่ได้บอกว่าซุปเปอร์บอนจะชนะนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่านิโคจะแพ้นะ คู่นี้มันก็ค่อนข้างที่จะห้าสิบ ถ้าซุปเปอร์บอนมีความทนทานนะ ผมมองว่านี่ซุปเปอร์บอนกินขาดขาดเลยนะครับ แต่ซุปเปอร์บอนเขาไม่มีความทนทานนะครับ ในมวยไทยเขาโดนหมัดเดียวเขาก็ไปได้นะ มันก็มันก็มีแค่จุดนี้นะ ที่ทำให้ผมไม่มั่นใจในการวิเคราะห์ซุปเปอร์บอนนะ จุดเดียวก็ก็คือนะโดนหมัดไม่ได้แค่นี้ ซึ่งทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับตัวผมก็จะขอจบคลิปลงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันนะครับบ๊ายบาย